สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้จะพามา ทำความรู้จักกับธุรกิจ เครื่องจักรนะครับ ธุรกิจที่ใช้เครื่องจักร อาชีพ ที่ใช้เครื่องจักร พี่น้อง หลายๆคนนะครับ ที่มีเครื่องจักรหรือ บ่ทันมี อยากมี เครื่องจักรแบบใดครับ เครื่องจักรมีหลายประเภทหลายแบบนะครับ ยกตัวอย่างอย่างของผมเครื่องจักร เป็นเครื่องบดพลาสติกนะครับ ใช้น้ำมันนะครับ น้ำมันดีเซลปั่นนะครับ ถามว่าเป็นหยังคือบ่ใช้ไฟฟ้า ไฟฟ้าบ่ได้นะพี่น้อง อยู่กลางทุ่งนาคัดแบบนี้นะครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ กลางทุ่งหญ้า ทุ่งนาแบบนี้ ตามปกติครับ มันต้อง เครื่องจักรใหญ่ต้องใช้เครื่องบด สายไฟนะครับ ไฟสามสายสามเฟสนะครับ เพราะว่า เฮามาใช้แบบนี้บ่ได้นะครับ อยู่ในตามชนบท เพราะว่าไฟดับดุนะครับ เวลาเราบดไปไฟตก ไฟมาไฟบ่มา อาจเฮ็ดให้ มอเตอร์ไหม้เสียหายได้ หรือเครื่องจักรเสียเวลาเฮาลงไปเอาพลาสติกออกนะครับ เพราะว่าผมเจอแบบนี้นะครับ แถวชนบท ก็เลยใช้เครื่องดีเซลนะครับ เวลามันมีปัญหามานะครับ ทุกคน ประเภทเครื่องจักรนี่ การซ่อมแซมนะครับ การบำรุง ซ่อมบำรุงนี่สำคัญเด้อพี่น้องเด้อ สำคัญแบบใด สำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีช่างนะครับ เครื่องรถใหญ่นี่ครับ ของผมเนี่ย ไม่ค่อยมีช่างมาซ่อมให้เด้อพี่น้องครับ ถ้าบ่เฮ็ดเอง ทำเองนะครับ เพราะว่า เฮ็ดเองจะดีที่สุดนะครับ ดีกว่า เฮามา จ้างก็บ่อยากมีคนมาเด้อพี่น้องเด้อครับ ไม่มีใครอยากทำครับ งานประเภทนี้ เจ้าของโรงงาน ทำเองนะครับ แล้วค่อยมีลูกน้องมา สั่งลูกน้อง สอนพนักงานเฮ็ดนะครับ อย่างของผมนี่ครับ ผมซ่อมแซมเรื่อยเด้อพี่น้องนะครับ อย่างมื้อนี้นะครับ ผมต้อง ซ่อม นี่เชือกขาตึงสายพาน มันหลุดนะครับ มาที่นี่ ผมจะตั้งสายพานใหม่นะครับ สายพานมันบ่ตรงนะครับ มันเหล่สายพาน มันกลับกัน ก็ต้องซ่อมแซมบำรุงพี่น้องเลย ไผเดี๋ยวมาซ่อมให้นะครับ ก็ต้องซ่อมเองนะครับ ทำการซ่อมแซม มันบ่ใช่เรื่องง่ายๆครับ กว่าจะได้ บดพลาสติกขาย แต่ละชิ้นนะครับ สำคัญสุดก็คือ ต้องมีนะครับ ตู้เชื่อมนะครับ ทุกคน ตู้เชื่อมก็ต้องใช้ไฟแรงๆ เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องจะมาใช้ไฟเสียบปลั๊กเข้าอินเวอร์เตอร์นี่ เฮามาเชื่อมเหล็กหนานะครับ นี่ บ่ติดนะครับ หลุดนะครับ ติดมันก็หลุดนะครับ เขาใช้สำหรับเชื่อมเหล็กน้อยๆ นะครับ สำหรับพวกประเภทที่เบาๆ นะครับ ของผมนะครับ โยนถิ่มเข้าป่าไปเด้อพี่น้องเด้อ เบาๆ เจ๊งแล้วนะครับ เชื่อมเหล็กหนาบ่ได้ นี่คือโครงเหล็กหนา ต้องรุ่นแรงๆ รุ่นเก่าแบบนี้นะครับพี่น้องเด้อ นี่ครับ ผู้ใดมีเครื่องจักรนะครับ แล้ววิ่งไฟนะครับ ไฟก็ต้องสายไฟแรงสูง สายไฟแรงๆ เส้นบักใหญ่เลยยิ่งดีนะครับ ยิ่งดึงไฟ ดูดไฟมาดีนะครับ นี่ผมดึงสายไฟมาพู้นครับ ทำใหม่ครับ เอาแรงๆ ไปเลยนะครับ สายอลูมิเนียมเด้อพี่น้องเด้อ ผมจะแนะนำสายอลูมิเนียมยิ่งใหญ่ ยิ่งดึงไฟมาดีนะครับ นี่ครับ ตู้เชื่อมสำคัญนะครับ เพราะว่าการเชื่อมเหล็กมันก็จะบ่หลุดนะครับ พวกนี่มันเป็นเหล็กหนานะครับ มื้อนี้นะครับ ผมบดสีดำเสร็จแล้วครับ นี่สีดำ ทำการบด สีดำถูกเด้อพี่น้องเด้อครับ เนี่ย ผู้ใดจะซื้ออย่าซื้อแพง สีดำนี่ซื้อต้องลดลงมานะครับ นี่ครับ อย่างพลาสติกนะครับ ขายเป็นชิ้นงาน สีดำมันถูกอยู่แล้วนะครับ ถูกที่สุดคือสีดำ ส่วนประเภทสีอื่นๆ ก็แพงกว่าก็บ่กี่บาทนะครับ ประมาณ 2-3 บาท จะแพงสุดสีขาวนะครับ สีขาวบ่ค่อยมีนะครับ หายาก สีที่หายากนะครับ สีขาวไม่ค่อยมี ขาว ขาวจั๊วะเลยพี่น้อง แล้วบ่แม่นขาวแบบขาวธรรมดา ขาวน้อยๆ เขาก็ตีเป็นอีกราคาหนึ่งเลยพี่น้องครับ นี่คือการเฮ็ดเครื่องอุตสาหกรรมนะครับ เครื่องอุตสาหกรรมเฮ็ดประเภทของเก่านี่มีเครื่องอัดนะครับ กับเครื่องบดเด้อพี่น้อง สองอย่าง ผู้ใดชอบลงทุนนะครับ ก็ต้องไปศึกษาซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไปศึกษา ไปดูงาน ดูประสบการณ์ที่เขาเคยบดมาก่อนนะครับ หรือเคยอัดโรงงานใหญ่ครับ เขาให้คำแนะนำนะครับ จากประสบการณ์ของผม ผมก็ไปเบิ่งนะครับ ก่อนผมจะมาลงมือบด ส่วนประสบการณ์ที่ซื้อของเก่านะครับ ผมมีมาโดนแล้วนะครับ รู้จักการคัดแยกพลาสติกนะครับ ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นพลาสติกแข็ง พลาสติกอ่อนนะครับ ส่วนเครื่องจักรนี่ก็ต้องไปศึกษานะครับ การเฮาลงทุนเงินสูญเปล่านะพี่น้อง พี่น้องจะลงทุนเงินเป็นแสนเป็นล้านก็ได้นะครับ คันรู้จักละก็จะมีกำไรนะครับ ต้องศึกษาดนๆ พี่น้องเอ้ยนะครับ อยากมีงาน อยากมีอาชีพ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวมีประสบการณ์ดีๆ นะครับ ผมก็จะมาเล่าให้ฟัง นี่คืออาชีพหลักๆ ของผมครับ อาชีพเสริมผมก็คือเลี้ยงงัว ผมพี่น้องเอ้ย งัวผมอยู่ในคอกนะครับ เข้าคอกเรียบร้อยแล้ว กินอาหารเสริมเรียบร้อยแล้วนะครับ